สวัสดีครับทุกท่าน เอส เอ็น ไอ Channel ขอต้อนรับเข้าสู่ Resident Evil Village หรือภาคที่ แปด ของซีรีส์ตำนานสยองขวัญที่เนื้อเรื่องยังคงดำเนินต่อ ซึ่งแน่นอนคลิปนี้จะมาพูดถึงและแบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับ Resident Evil Village และภาคอื่นในมุมมองส่วนตัวที่ทำให้รู้สึกว่า Resident Evil Village ไม่ใช่เมนูใหม่เลย แต่มันคือการผสมผสานเมนูก่อนๆแล้วนำมาเสิร์ฟใหม่นั่นเอง ซึ่งเมนูนี้ก็จะทำให้เราได้ลิ้มรสรสชาติใหม่ๆนั่นเอง ทำไมถึงคิดแบบนั้นหรือครับ งั้นมาเริ่มกันเลย ผมจะนำพาทุกท่านย้อนไปยังภาค เจ็ด เป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ว่าด้วยกันเรื่องของภาค เจ็ด นะครับ ภาค เจ็ด นี้จะมีการออกแบบมาใหม่เอี่ยมอ่องสำหรับเซอร์ไพรส์ทุกคนในวงการ อาร์ อี เลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากจะเล่นแบบมุมกล้องแบบใหม่นั่นคือ First Person ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีมานานแล้วแหละ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนี่ยังไม่ได้ทำใน อาร์ อี สักซีรีส์เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบเกมแล้วก็การเรียกคืนความสยองกลับคืนมานั่นเองครับ ก็จะรู้สึกแบบหลอนๆหวาดกลัวหวาดกลัวหน่อยนะครับ รสชาติของภาค เจ็ด ที่นำมาผสมในภาค แปด เนี้ยก็จะมีเรื่องของตัว Engine เดี๋ยวเราไม่พูดถึงดีกว่า เพราะว่า อาร์ อี Engine นี้รู้สึกว่าจะใช้ลากกันมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นสมบัติของทาง อาร์ อี ไปเรียบร้อยแล้ว มาพูดถึงรสชาติที่คุ้นเคยกันจริงๆก็นั่นก็คือในภาค เจ็ด นี้เราจะคุ้นเคยกับรสชาติที่เป็นแบบ First Person หรือว่ามันเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งมุมมองบุคคลที่หนึ่งนี้ก็ประสบความสำเร็จในภาค เจ็ด แล้วมันก็ทำให้ดูหลอนๆและระบบต่างๆที่ทำออกมาในผสมผสานระหว่างเอ่อมุมมองและตัวของเนื้อเรื่องในเกมที่จะทำให้ความสยองขวัญมีมานะครับโอเคจบไปแล้วสำหรับวัตถุดิบชิ้นที่หนึ่งครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวละคร ตัวละครนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบชิ้นที่สองนั่นก็คืออีธานนั่นแหละ ก็คือเกี่ยวข้องอะไรกับ RE แปด หรือว่า Village นั่นก็คือมันจะมีจุดที่เชื่อมต่อระหว่างพล็อตเรื่องพล็อตเรื่องที่สำคัญสำคัญนะฮะ ที่พล็อตเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่เลยครับ มันเป็นแค่ เมนูเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วพร้อมที่จะนำมาเสิร์ฟให้พวกเราได้ลิ้มรสอีกทีก็เป็น RE แปด ไปแล้วหรือ Village ไปแล้วนั่นเองครับ โอเค ผมจะพูดถึงแต่ภาคเน้นๆที่มันมีส่วนที่ทำให้คือส่วนที่ผมคิดว่าทำให้มีภาค แปด ออกมาเป็นคอนเซปต์อย่างนี้อย่างนี้ออกมานะครับ นั่นก็คือภาค สี่ นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับก็ตัวเอกของเราก็จะเป็น Leon S. Kennedy ใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวเอกนะครับ เราก็จะมาพูดถึงระบบก่อน ระบบเกมก็จะเป็นแบบมุมมองบุคคลที่สาม หรือ Third Person นั่นเองครับ เนื้อเรื่องครับก็เป็นการที่เราไปอยู่ใน หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านลึกลับลึกลับยังไงไม่รู้นะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ชวนให้สยองขวัญเหมือนเดิม เงียบๆ ซึ่งไร้ผู้คนปกติสัญจรไปมานั่นเองครับ ซึ่งวัตถุดิบชิ้นที่สามที่จะทำ RE8 นั่นเองก็คือระบบช่องเก็บของของภาคสี่ แล้วก็การผสมผสานระหว่างช่องเก็บของของภาคเจ็ดนั่นเองนะครับ วัตถุดิบชิ้นที่สี่ที่ได้จากภาคสี่นั่นก็คือระบบการซื้อขายอาวุธไอเทมต่างๆนั่นเองครับ แน่นอนครับพอได้วัตถุดิบพวกนี้มา มันจะออกแนวที่เป็นแบบแอคชั่นแอคชั่นและผสมความสยองขวัญไปในตัวด้วยครับ และวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือวัตถุดิบที่ห้าเป็นวัตถุดิบที่ทำให้ผมคิดว่าทำให้เกิดคอนเซปต์ RE8 ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปที่คุณกำลังรับชมหรือรับฟังอยู่นี้ครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมคิดได้ว่ามันน่าจะเกิดจากสิ่งที่ผมคิด โดยไม่มีอ้างเหตุผลว่าเป็นจริงหรือไม่ที่เขาคิดทำ RE8 ขึ้นมาจากคอนเซปต์ที่ถูกเก็บไว้น่าจะหลายปีมากอะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงหรือไม่ แต่มันก็มีความเป็นไปได้นะ ความเป็นไปได้สำหรับความคิดแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ผิดที่เราจะคิดหรือว่ารู้สึกตามที่เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ คอนเซปต์ที่จะบอกว่าเป็นวัตถุดิบที่ทำให้เกิด RE8 นั่นก็คือคอนเซปต์ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ไม่สิไม่ใช่ สี่จุดหนึ่ง เออเขาเรียก สามจุดห้า ซึ่งเป็นภาคที่จะเป็นภาคสี่นั่นเอง ทำไมอ่ะ ก็คือมันมีช่วงที่ว่าหลุดออกมาเป็นคอนเซปต์ที่มีตัวเอกออกมาอย่าง ลีออน เอส เคนเนดีใช่ไหมถ้าว่าถ้าเป็น ลีออน เอส เคนเนดีแล้วต้องมาเจอกับซอมบี้ไปมาอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกเฉื่อยชาจำเจเหมือนกับภาคสองที่มีลีออนและแคลร์ภาคนั้นก็ให้ความรู้สึกบรรยากาศที่ตื่นเต้นเร้าใจเหมือนกันในเรื่องของการที่มีมิสเตอร์เอ็กซ์หรือไทแลนด์ที่คอยไล่ล่านั่นเองนะครับ รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ออกมาน่าสนใจอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าว่าจะเป็นภาคสี่แล้วต้องให้ลีออน เอส เคนเนดีกลับคืนมานะฮะ ทางทีมงานก็เลยเห็นว่ามันต้องมีอะไรแปลกใหม่นอกจากที่เราจะไปไล่ล่าซอมบี้ยิงซอมบี้ทิ้งไปว่าเล่นนะครับ ก็เลยทำคิดที่จะทำแล้วเกิดเป็นคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมานั่นก็คือคอนเซปต์ที่ออกมาอย่างรูป หลุดให้เห็นอย่างเป็นภาค สามจุดห้า นั่นเองครับ ซึ่งคอนเซปต์นี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่ว่าตัวเอกอย่างลีออนของเราครับต้องไปเจอกับศัตรูที่เป็นคล้ายๆหมอกวิญญาณแล้วเข้าไปสิงอยู่ในตุ๊กตาครับ ซึ่งจะทำให้ตุ๊กตามีชีวิตนะครับ ซึ่งเราจะต้องต่อสู้ กับหมอกควันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไปสิงอยู่ในร่างตุ๊กตาในสภาพแบบนั้นครับ ซึ่งตอนนั้นถูกมองว่ามันไม่เชิงเป็นชีวภาพแต่มันด้วยเหตุผลอะไรที่จะหาความสมเหตุสมผลที่ว่าหมอกควันสิ่งเหล่านั้นครับจะเข้าไปลอยอยู่ในตุ๊กตาและสู้กับลีออนเอ เคเนดีมันเป็นไปได้ยากครับ ทางทีมงานก็เลยคิดค้นใหม่และออกมาเป็นภาคสี่อย่างที่เห็นนั่นก็คือเป็นปรสิตที่ควบคุมในร่างมนุษย์นั่นเองครับ ซึ่งก็กลับมาได้อย่างสมบูรณ์แบบในเรื่องของคอนเซปต์ที่ยังคงเป็น อาร์ อี หรือ Resident Evil นั่นก็คือเป็นเรื่องของอาวุธชีวภาพกันต่อไปนะครับ และวัตถุดิบภาค สามจุดห้า นี่แหละครับที่ผมว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดภาค แปด ขึ้นมา ทีนี้เรามาดูกันว่าทฤษฎีของผมหรือว่าการที่ผมพูดไปนั้นน่ะตามที่ผมคิดไว้อะมันเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันเลยครับ เราก็จะมาทำการเปรียบเทียบทีละอย่างกันนะครับ เริ่มจากให้เห็นภาพของ RE8 ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นนะครับเราจะกลับไปที่ RE4 และกลับไปยังที่ อาร์ อี สามจุดห้า กันอีกทีหนึ่งนะครับ กงเล็บคมๆไปก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันมีตั้งแต่นู่นตั้งแต่ไหนอะภาคแรกอยู่แล้วนะครับ โอเค เนี่ยเราจะมาดูตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม มีคล้ายๆเป็นหมอกควันมันก็คือค้างคาวใช่ไหมไม่แน่ใจว่าค้างคาวค้างคาวนั่นแหละ เป็นค้างคาวบินลงมาแล้วก็กลายเป็นคนก็คือคล้ายๆหมอกควันแล้วกลายเป็นรูปร่างคนนั่นเองฮะ ตัดมาที่ภาค สามจุดห้า กันอีกทีนะครับ คุณจะสังเกตได้เลยครับบรรยากาศมันคุ้นๆคุ้นๆอ่า ตัวนี้คอนเซ็ปต์เขาจะเป็นไวรัสไวรัสหลอนนะฮะซึ่งเป็นเลออนโดนไวรัสหลอนนะครับก็จะทำให้เห็นภาพหลอนอะไรประมาณนี้ครับคอนเซ็ปต์เขานะตอนที่เป็นยังเป็น สามจุดห้า อยู่เนี่ยก็จะเป็นเลออนเอสเคนเนดีกลับมาอีกครั้งครับ <laughs> มันผมรู้สึกว่ามันเป็นแปลกๆนะถ้าทำไอ้อะไรมาแล้วให้เห็นภาพหลอนนะมันเหมือนกับ <laughs> ไม่อยากจะคิดอะเห็นภาพหลอนว่า ตัวเองมีอะไรเคลื่อนไหวครับ นะนะมาแล้วหมอกมาแล้วเห็นไหมหมอกคล้ายๆคล้ายๆกับสัตว์มีปีกบินได้นะนี่เห็นไหมเห็นไหมเหมือนกันไหมคุ้นๆไหมครับ ดูนะดูนะ นะ โดนหมอกสิงอะ <laughs> ผมอยากให้สังเกตอีกนิดนึงก็คือตรงที่ อาวุธของศัตรูนะครับก็จะเป็นเขี้ยวนะครับถ้าสังเกตดีๆครับนั่นก็ถ้ามันมีเขี้ยวมีหมอกแล้วก็มันเป็นตัวบินบินได้แล้วก็รวมกันนะครับแล้วเราตัดภาพมา ก็จะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตมีปีกขนาดเล็กครับ รวมร่างกันก็จะกลายเป็นรูปร่างขึ้นมานั่นเองครับ แล้วข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับ เห็นไหมครับ จะมีเขี้ยวเหมือนกันเลยครับ เป็นที่อาวุธครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันบังเอิญหรือว่ายังไงกันแน่ ส่วนถ้าใครจะตั้งคำถามกับผมว่าทำไมเขาไม่เอาตัวเอกอย่างลีออน เอส เคนเนดีมา ซึ่งมีความสามารถเก่งกล้าขนาดนั้นทำไมไม่เอามาอยู่ในภาคนี้ ต้องขอบอกกันเลยว่า ผมคิดว่า Resident Evil นั้นเดินทางมาถึงเฟสสามแล้ว ซึ่งเป็นเฟสที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาสู้กันอย่างแน่นอน สังเกตได้จากตัวเอกที่รับบทพระเอกในอีธานภาคเจ็ดนั่นเองครับ ซึ่งเขาก็ได้รับผลบาลาบาระทำให้เขา เดี๋ยว ซึ่งเขาได้รับยาสมานแผลทำให้เขาสามารถต่อแขนต่อขาได้เหมือนเดิมนั่นเอง และยังไม่มีผลข้างเคียงต่อเขาด้วยในขณะนี้นะครับ ด้วยความสามารถนี้นี่เองที่ทำให้อีธานเหมาะสมแล้วที่จะไปสู้กันกับสาวๆอย่างสมเหตุสมผลที่ความสามารถเท่าเทียมกันนั่นเองครับ ปิดท้ายความคิดเห็นสุดท้ายคงเหมาะสมแล้วล่ะที่จะเป็นอีธาน ถ้าเป็นพระเอกในดวงใจใครหลายคนขวัญใจเอด้าอย่างลีออน เอส เคนเนดีคงไม่เหมาะที่จะให้ศัตรูพุ่งเข้ามากัดและฟื้นฟูเนื้อเยื่อได้อย่างเป็นธรรมชาติ ยังไงซะถึงจะเป็นวัตถุดิบที่เคยเก็บไว้ไม่ได้ใช้งานนำมาปรุงใหม่ รสชาติผมว่ายังไงก็ยังอร่อยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นติดตามกันได้ครับกับ Resident Evil Village ถ้าใครยังไม่ลองเล่นไปเล่นกันได้ครับ
Determined to find the berries, the rascal broke
แล้วท่าน ผู้ชมมีความคิดเห็นกัน อย่างไรบ้างครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ อยู่ไหน อยู่ไหนล่ะ มาก่อนมาก่อน มาลาท่านผู้ชมก่อน
มาแล้วจ้า